สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำกุ้งดองซีอิ๊วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สีอาจสิเป็นออกเหลือง บ่แม่นเหลืองๆ ออกเป็นส้มๆ ซะ บ่แม่นรสส้มเด้พี่น้อง สีส้มๆ นะครับ สีออกเป็นส้มๆ เอ้า มา ผักกับผักแกล้มคือเก่าล่ะพี่น้อง ผักกรอบ แนวกินกับตำกับยำเนาะพี่น้องเนาะ กับบักพริกแดงนะ บักพริกแดงนำ บักพริกหน่วยใหญ่ ผักชีพร้อม บักถั่วกับบักแตง เอ้า บรรยากาศในมื้อแลง มาพี่น้องมา บ่หลายยายห่าง เดี๋ยวมันสิมืดก่อน <laughs> มา มาพี่น้องมา แต่กุ้งดองก็หวานจ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป จวดเลยพี่น้อง ตอนนี้มืดแล้วพี่น้อง ใส่ไฟใส่เอา <laughs> กุ้งตัวส่ำนี่พอดีเลย บ่ใหญ่แฮง อุ้ย <laughs> ตกใจ ผักชีกรอบๆ พี่น้อง กรอบดีครับ ผักชีก็ได้ ซดนี่มันเป็นจั่งใด๋วะพี่น้อง <coughs> ความรู้สึกคือมันจวด <laughs> กระเทียมดองมาใส่นำแล้ว ลองเบิ่งนี่ ขะน้อยดองเองเด้อพี่น้อง <laughs> บ่าวท้าวดองเอง ไส้นี่กำลังพอดี ฮ้องดีแท้ ให้พี่น้องได้ฟังบรรยากาศ สงสัยหิวหญ้า ลงคอดีคักเด้อพี่น้อง เอาขึ้นมาไว้ทางเทิง เครื่องมันปก เครื่องมันปกไว้ มันเซามันสิเผ็ด พริกมันติดเหงือก <laughs> ติดเหงือกแล่นไปแล่นมาอยู่ ทางหลังบ่าวท้าวมืดพี่น้อง หม่องนี้มันคือแจ้งเลย บ่แจ้งจั่งใด๋ บ่าวท้าวส่องไฟลง <laughs> ส่องไฟลงพี่น้อง ให้มันเห็นแต่หม่องนี้ ทางหลังมันก็เลยมืดจักหน่อย กระเทียมหั่น เอาใส่นำพี่น้อง บ่กล้าปานใดดอกพี่น้อง แซ่บที่สุด เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลง บ่แม่นยามแลงซะ ยามมืดยามค่ำนะครับ ยามมืดยามค่ำ ฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านๆ นะครับ อยู่บ้านบ่าวท้าว มีเสียงจิ้งหรีดพร้อม มีเสียงงัวฮ้องพร้อม อันนี้คือบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮานะครับ หลายท่านว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ หลายท่านว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด บ่มีดอกครับ เสียงงัว เสียงจิ้งหรีด เสียงนกฮ้อง เสียงแมงฮ้องยามมื้อแลง มีแต่เสียงรถเสียงลาเพิ่นว่า เอา นี่ล่ะบ่าวท้าวเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ ผู้ที่อยู่ไปไกลบ้านนะครับ ผู้ที่บ่ได้อยู่บ้านนะครับ คือหมายถึงว่าแค่ได้ยินเสียงน่ะ หลับตาก็นึกภาพออก ว่าบรรยากาศ ณ เสียงนี้ คนที่เคยอยู่นำบ้านท่งบ้านท่านะครับ เพิ่นสิคิดออก หวนคิดอดีตนะครับ ว่าแต่กี้คันเสียงส่ำนี้ เสียงแนวนี้ บรรยากาศส่ำนี้ เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นว่า หลายท่านเพิ่นก็ยังหวนคิด หวนคิดถึงบ้านนะครับ ได้มายามบ้านปีหนึ่งก็สองเทื่อนะครับ เทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลสงกรานต์ หรือบางโอกาสนะครับ อาจจะได้มาหลายกว่าหั้นก็มีนะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลามาบ้านก็คือแป๊บๆ เพราะว่าหยังว่าติ ยากการยากงานนะครับ เนื่องด้วยว่าเดินทางแหน่นะครับ เดินทางมาเดินทางกลับ เบิดแล้วเวลานะครับ นอกจากว่าลาเพิ่มเพิ่นว่า เอ้า <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ ตำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี <laughs> ตำกุ้งดองซีอิ๊วแหละ เอ้า บ่าวท้าวเฮ็ดเองลองเบิ่งนะครับ ก็พอกินได้อยู่นะครับ ถามว่าแซ่บคือเพิ่นบ่ ก็บ่ถึงกับว่าระดับเชฟเพิ่น <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ